ผัวตายมาหยกๆลูกเหยี่ยวเอาไปกินต่อหน้าเหินฟ้าไปเลย ตัวใหญ่ๆซึ่งกำลังน่ารักอยู่ก็หายไปกับกระแสน้ำโสมซานมาไปถึงบ้านพ่อตายแม่ตายพี่ชายตายฟ้าผ่าลมพายุหนักบ้านไฟไหม้ ความทุกข์ขนาดนี้ระดม ทุ่มเทกันมาทั่วโลกมารวมอยู่ที่เธอตรงนี้หัวเลี้ยวหัวต่อ กองทุกข์ทุกขขันธัสสะกองทุกข์เธอก็สมสารไปแก้ผ้าไปพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอย่างนั้น คนทั้งหลายเขาไล่หนีพระพุทธเจ้าบอกให้มาเอาผ้าให้เธอนุ่ง มาถึงพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าตั้งสติใหม่ตั้งใจเสียนะตั้งใจได้นิดหนึ่งก็ แสดงธรรมให้ฟังว่าน้ำตาเธอ ที่หลั่งหลากล้นไหลร้องไห้ออกมามันไม่ใช่เพียงชาตินี้ชาติเดียว ที่ร้องไห้กับลูกกับผัวกับพ่อกับแม่กับเมีย ในวัฏสงสารอันยาวนานที่เธอเกิดมาเนี่ยเธอร้องไห้มากไม่ว่าเธอหรือใครเพราะไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมน้ำตาของเราแต่ละคนเอามารวมกันมากกว่าน้ำในมหาสมุทร กระดูกของเราตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายถ้าเอามา กองรวมกันไว้ก็มากกว่าภูเขา น้ำเลือดโลหิตที่ออกจากสรีระร่างกายเมื่อเราเกิดเป็นปศุสัตว์เขาฆ่ากินถ้าเอามารวมกันเฉพาะเลือดเราก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทร